ใส่ลูกชิ้นเข้าไป2ลูก เห็นไหม นี่ คนๆจ้ะ ใส่เข้าไปค่ะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับสาวนาพาเข้าครัวนะคะ วันนี้หมวยพามาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาป่านะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีเนี่ยค่ะ ปลาทูนะคะ แล้วก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม กระชายนะคะ ขาไก่ตัวนี้หมวยต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มเปื่อยแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลานะ แล้วก็จะมีอะไรอีก นี่ ข่าตะไคร้นะคะ ข่าตะไคร้เดี๋ยวหมวยจะลงไปต้ม ขาดไม่ได้คือตัวนี้นะคะ นี่ น้ำปลาร้าค่ะ เดี๋ยวเรา เอาไปต้มกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลย เทน้ำลงไปค่ะ เดี๋ยว เอาต้มปลาทูนะคะ นี่ พริกแห้งใส่เข้าไปค่ะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ หอมแดง ทำน้ำยาป่านะจ๊ะวันนี้ ใส่เข้าไป กระเทียมค่ะ กระชายค่ะ แล้วก็ปลาทู ใส่ลงไป รอน้ำเดือดค่ะ ลืมใส่ข่าจ้ะ ใส่เข้าไป เอาละค่ะ ตอนนี้หม้อต้มเครื่องแกงของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวหมวยจะใส่ปลาร้าลงไปค่ะ เอาปลาร้าที่หมวยเตรียมไว้นะคะ เอาใส่ลงไป เดี๋ยวจะใช้กระชอนนี้นะคะ กรอง ปลาร้าใส่ลงไปเลย เพื่อนคนไหนมีปลาร้าที่เป็นขวดก็ใส่ได้นะคะ อันนี้หมวยก็จะทำ กรองให้มัน กรองเอาก้างออกค่ะ อันนี้เป็นปลาร้าที่แม่ทำมาจากบ้าน โอเค ได้แล้ว ค่ะอันนี้หมวยก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ของทุกอย่างที่เราต้มไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราตักขึ้นมาตำค่ะ ตักปลาทูขึ้นมาก่อน ตักทุกอย่างขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เอามาตำนะคะ มานี้นะ น้ำอันนี้ไม่ได้เอาทิ้งนะคะ เดี๋ยวน้ำอันนี้เดี๋ยวเราตำเครื่องเสร็จแล้วเราเอาน้ำตัวนี้มา ทำเป็นน้ำยาเหมือนเดิมค่ะ ปิดแก๊สไปก่อน แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ สะเทือน ค่ะ อันนี้หมวยก็โขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตักใส่หม้อเลยค่ะ เดี๋ยวหมวยก็จะมาแกะเนื้อปลาทูตำนะคะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำนี่หมวยว่ามันน้อยไปเดี๋ยวหมวยจะเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวรอให้ เนื้อปลาทูฟูขึ้นมาก่อน เดี๋ยวหมวยจะใส่น้ำเข้าไปอีกรอบนึง เพราะว่าน้ำมันน้อยไป นี่นะคะ ข้นๆเลยเห็นไหม เติมน้ำลงไปหน่อยค่ะ หม้อก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวหมวยใส่ ขาไก่นะคะ ขาไก่ที่หมวยต้มเอาไว้เดี๋ยวใส่ลงไปเลย เดี๋ยวหมวยจะใส่ใบมะกรูดนะคะ ฉีกใส่ลงไปค่ะ ใส่เข้าไปเยอะๆ จะได้หอมๆ ใส่ลูกชิ้นที่หมวยเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกัน ข้นๆเลยนะคะ นี่ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวหมวยจะปรุงแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะค่ะ มีหมวยก็จะใส่รสดีเข้าไป ใส่รสดีนะคะ แล้วก็ชูรสนิดนึง ประมาณนี้นะ ใครไม่ชอบใส่ชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่เป็นรสดีแทนก็ได้ค่ะ อันนี้หมวยจะใส่ทั้งรสดีทั้งชูรสนะคะ ขาดไม่ได้เลย <laughs> แล้วก็จะใส่น้ำตาลตัดลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง เพราะว่า ใส่ไม่เยอะเพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ชิมดูค่ะ ใครชอบเค็มชอบหวานก็เติมตามใจเลยนะคะ อร่อย ชิมอีกรอบ อร่อยค่ะ พอเราปรุงได้แล้ว เอา ใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย หอมน้ำปลาร้ามาก นี่นะคะ วันหยุดวันอาทิตย์ต้องทำขนมจีนค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ข้นๆเลยนะ เห็นไหมคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊ส เดี๋ยวตักใส่จานกัน ตักใส่จานเลย